วันนี้เราจะมาทำกับข้าวนะครับ อันนี้จะเป็นเมนู จะเป็นต้มยำนะครับ ต้มยำปลานิลครับ ได้ปลานิลมาครับ ก็จะมีส่วนผสม ง่ายๆครับ เห็ดฟางครับชอบกินเห็ดฟางครับ หอมหัวใหญ่ครับ จะเวลาใส่น้ำซุปแล้วนี่น้ำซุปจะหวานนะครับ ข่าตะไคร้ครับ ธรรมดาครับ ต้มยำครับ มาลงมือทำดีกว่าเลยครับ มาเริ่มทำกันดีกว่าครับ ใส่เครื่องปรุงไปก่อนครับ ใส่พริกไปแล้ว ชอบเผ็ดครับ น้ำซุปจะสีเหลืองทองเลยนะครับ เนี่ย ตามด้วยนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับ นี่เป็นหอมหัวใหญ่ครับ จะเพิ่มความหวานให้ครับ ใบมะกรูดนะครับ ข่าตะไคร้ลงไปเลย นานๆได้ทำนะครับ ช่วงนี้พักหลังนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปกันนะครับ เห็ดฟางนี่ผมจะใส่ ไปก่อนหน้านี้เลยนะครับ ใส่เห็ดเยอะๆครับ จะอร่อย ใส่ชูรสลงไปนิดนึงนะครับ จะได้เพิ่มความรสชาตินัวๆครับนัวๆ ตามด้วยเกลือนะครับ จะใส่เกลือก่อน น้ำปลานะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ารสชาติเราจะเป็นยังไง ปิดฝาหม้อเลยครับ ให้น้ำมันร้อนกว่านี้ครับ ถึงจะใส่เนื้อปลา จะได้รสชาติอร่อยครับ ใส่เนื้อปลาเลยนะครับ วันนี้เนื้อปลาน่าทานมากเลยนะครับ เต็มหม้อเลยครับ หรือว่าหม้อมันเล็กเกินไป หม้อเล็กเกินไปหรือเปล่าครับ หม้ออาจจะเล็กเกินไป ปิดฝาหม้อเลยกันครับ พักไว้สักครู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับต้มยำเห็ดฟางใส่ปลานะครับใส่ปลานิล ตบท้ายด้วยผักชีนะครับ ผักชีฝรั่งหรือ หอมเปรย์ <laughs> สับนี้คุ้นๆนะครับ สีสันน่าทานมากเลยครับ ชิมดูก่อนนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง รสชาติจัดจ้านครับ ชิมดูนะครับ อร่อยครับ ต้มยำปลาเสร็จแล้วครับเรียบร้อย นี่คือเป็นต้มยำนะครับแต่ว่าน้ำซุปเราจะตักแยกนะครับเราจะกินแต่พวกชิ้นเนื้อนะครับ ตักแยกต่างหากครับเพื่อจะกินง่ายนะครับนี่น้ำซุปก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีสันน่าทานครับ มากินข้าวด้วยกันครับวันนี้ มาครับกินข้าวด้วยกันครับ
ชายแดนแม่สอด
ต้มยำครับ
ลักลอบข้ามแดนทั้งกลางวัน
นี่น้ำซุปครับ
ออกหมายจับอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านปิงเถื่อนดวลปืนหน้าห้างหลังไม่มามอบตัวตามนัด
สุดยอด ขาดไม่ได้ครับส้มตำปูปลา
แพทย์เปรมศักดิ์เกยุระและพวกเข้าเรือนจำตามคำพิพากษายกคำร้องขอกักตัวที่พังงา
ชิมน้ำซุปก่อนครับ
เปิดใจป้าปูสะสมขยะ8 ปี
ดูเลย
20 ตันเคยทำงานดีเจอชีวิตขาลง
โล่งครับโล่งคอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวค่ำสำนักข่าวไทยอสมทนะครับวันนี้วันพุธที่ 9 กันยายน 2563 ครับผมสุริวัฒน์คุณพัฒน์และคุณวรรณสิงห์เสริมวันครับ
วันนี้9 เดือน 9นะคะเลขสวยนะคะก็ มีหลายๆอย่างเกิดขึ้น
ชนะแต่ว่าได้หัวใจของทุกคนที่อยู่ทางบ้านเป็นกำลังใจให้หนูสู้ๆต่อไปนะคาฟิล
อร่อย
จ้า
แล้ววันนี้ฮะทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณครับและนี่คือทั้งสองฝ่ายของเราฮะถึงเวลาของเราแล้วกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยเนสกาแฟเบลนด์แอนด์บรู เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์